สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าทุกท่านนะครับก่อนหน้านี้นะครับ อ่าเท้าความนะครับบอสบิ๊กนะครับเพิ่นก็ได้โพสต์แบบซี่ครับเดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อนะครับแล้วก็บอกว่าฉันไม่ได้กลัวคนอื่นแทงข้างหลังฉัน แต่ฉันกลัวว่า ถ้าหันหลังกลับไปแล้วนะครับ พบว่าคนที่แทงข้างหลังนั้นคือคนที่ฉันจริงใจ อันนี้ก็สอยนะครับเราก็บอกแบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับก็โยงไปต่างๆนานานะครับ หลายคนก็คิดว่าเป็นคนในค่ายหรือเปล่านะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นคนข้างนอกหรือไม่นะครับ หรือว่าเป็นคนที่รู้จักแล้วก็สนิทกันหรือเปล่า หรือยังไงนะครับ หลายคนหลายท่านก็ตั้งข้อสงสัยนะครับพี่น้องนะครับ แต่เราก็บอกแล้วล่าสุดนะครับพี่น้องนะครับ เราก็บอกว่าอ่าไม่ใช่คนในค่ายนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็นคนอื่นนอกค่ายนะครับบอสบิ๊กแล้วก็บอกว่าเราเสียใจนะครับพี่น้องนะครับที่ได้เห็นแบบซี่นะครับ แล้วก็ถ้าบ่ฮักกันบ่มักกันเนี่ย ก็อย่าทำร้ายกันนะครับ แล้วก็อย่าแหว่งกัดกันนะครับ ทุกท่านครับทำแบบนี้ไม่ชอบนะครับ เราก็บ่ได้ระบุชื่อนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็สรุปแล้วว่าบ่แม่นคนในค่ายครับเป็นคนข้างนอกนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อ่าแต่ว่าคำถามต่อไปว่าคือใครนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ ต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กเพิ่นก็บ่ได้บอกไว้นะครับ แต่ว่ามีอยู่ครับพี่น้องนะครับ แต่เราบ่ได้บอกไว้นะครับ แต่ว่าเอาที่แน่ก็คือสบายใจได้ว่าไม่ใช่คนในค่ายครับโตเกียวมิวสิกก็เดินหน้าต่อไปนะครับ แล้วเราก็บอกอีกว่าอ่าเบื่อในส่วนของคนข้างนอกนะครับ ขออยู่กับน้องโตเกียว มิวสิกนะครับ ขอทำงานที่ค่ายเราดีกว่าประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับนะครับ หลายคนก็หายสงสัยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าชื่อเนี่ยบ่ต้องรู้หรอกพี่น้องนะครับว่าชื่ออะไรใครเป็นคนทำอะไรนะครับ เอาเป็นว่าไม่ใช่คนในคนในค่ายแน่นอนครับพี่น้องจบครับในส่วนนี้นะครับ จากที่โพสต์ไปนะครับก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ คนหนึงก็บอกว่าปล่อยผ่านกับบอสนะครับ อีกท่านหนึงก็บอกว่าสงสารผู้ใหญ่บ้านอย่าให้ใจเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ รักตัวเองให้เยอะๆนะครับ ท่านนี้ก็บอกแบบซี่นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าค่ายโตเกียวมิวสิกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อ่าสิ่งไหนไม่ดีต้องเป็นอันต้องออกไปค่ะ สังเกตมา สองสาม รอบแล้วค่ะพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอ่าฉันติดตามเขาเพราะบอสบิ๊กเด้อดันมาแทงข้างหลังอีกสันพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้อาจสิรู้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าคนเรายังต้องเจอกันอีกนานโลกมันกลมนะครับนั่นแหละครับจบดราม่าจบคำถามครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์เพิ่นก็เฉลยแล้วว่าไม่ใช่คนในค่ายนะครับ ทุกท่านครับสบายใจได้ครับหนุ่มอ๋องเรือข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสาร ดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ